ปีน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรชื่อ
my friend
อะไรชื่ออะไรชื่อ
เจ๊กแหมเจ๊กแหมหมาโกกา
อะไรชื่อ
หาอะไรกินเจอ
อะไรชื่อ
อะไรกินเจอ
อะไรชื่อ
อะไรกินเจอ
ฮาวอะ
อะไรชื่อ
อะไรกินเจอ
อะไรชื่อ
อะไรกินเจอ อะไรกินเจอ
อะไรชื่อ
อะไรกินเจอ
อะไรชื่อ อะไรชื่อ
ไอวิทกิมจิ
เอสเอ็มตายโหง
ฮารากิเจ
อะไรชื่ออะไรชื่อ
ฮารากิเจ
อะไรชื่อ
ฮารากิเจ
อะไรชื่ออะไรชื่อ
ก็ อะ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 
อะไรชื่อ อะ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 ไรชื่อ
ตลกว่ะแกล้งคนในเครื่องบิน
ลงมาแก้ควายในเครื่องบินเฮ้ยเสื้อดุมดีมาเรานี่กล้องไม่ใช่เป็นเซก้าไม่ใช่เสื้อไอบีเอ็นเหรอนี่เปิดยูทูบเพลินเหรอ
บีเอ็นพ่อพูดไทยชัดขนาดนั้นเหี้ยไทยชัดแจ๋วเลย
ลามควายลามแม่ง
อ๋อ
ควายลามเฮีย
ไอ้ที่กูเห็นมันบอกเลยไอ้เห็นไหมเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยจำจำไหมเนี่ยนี่จำจำไหมเนี่ย
ฮารากิจิ ฮารากิจิ
ชัดแจ๋วเลยเฮีย
เฮ้ย
มันบอก
รถจี๊ปมันน่าเสลอเอาแล้วกู
รถดาเซียร้อยกูนะไม่ต้องเสลยไอ้เหี้ย
ฮารากิจิ
เอารถร้อยกล้องรถร้อยใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขับเอง
อะไรเจอ เออใช่ใช่
ผู้ชายทำไมรถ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 แถวรถสองตีได้บนแล้วได้บนแล้วก็สองตีก่อนแต่มันไม่ตรงเอารถแถวกูให้เจอ
อะไรกินเจอ อะไรกินเจอ
ได้เจอได้เจอ
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย
สวย
วงไม่ไปไหนเลยนะ
ตอนมองเหมือนเดิมอะกูว่าไอ้เหี้ยวงอะเชื่อปะ
ไม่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 
ใครไม่มีรถเปล่ามีรถนะตรงเนี้ยฮารากิจิ
อะไรกิน
ได้เจอ
เจอ
มีไหม
เฮ้ย
ได้เจอที่ผมผมเห็นผมตอนแรกตอนเราเห็นรถเขาสองตีแบบ
ของฉันในตอนนี้
ใครเหยียบอะไรอ่ะ ไอ้ตัวดีพี่
ไปพูดอย่างเงี้ย
ไอ้ไอ้ชี้มันโป๊มาบอก
ไม่
มาของตายหนึ่ง
ไม่เลย
มาของเหลือสาม
เฮ้ยไอ้นี่เก็บปิดแม่นเกิน
เอ้ย ไอ้บีเอ็นบีเอ็นมันก็แถวเนี้ยมันก็แถวเนี้ยงั้นกับ
รู้ดี
ตีที่เอบีซีอ่ะ
ไม่จริง
รู้ดี
งั้นก็ตีฮอปอ่ะจริงตีฮอป
รู้ดี
อ่ะก็แถวสไลด์ผมเอง
รู้ดี
อ่ะแถวสไลด์ผมมา
รู้ดี
อ่ะแถวสไลด์ผมมา
เฮ้ย
อ่ะแถวสไลด์ผมมาอ่ะแถวสไลด์ผมมา
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะแถวสไลด์ผมนะ
เฮ้ย
อ่ะแถวสไลด์ผมนะ
อ๋อ
อ่ะแถวสไลด์ผมนะ
ชิชิ
ชิ
ชิ
ต่อ
วันนี้ชิสั่งข้าวอะไรไป
หาพองดิ
โอ้โห
เจ๊เจ๊
ฮารากิเจ
ไอ้เจ้
อะไรกินเนี่ย
ให้ตายตายในวงอันนี้เขากระดูก
เอาอีกอะ
ก็ดูขี้อ่ะ
ความรู้อีกอะ
ไปไปตรงนี้ดีกว่าเพราะเมื่อกี้เพราะเพราะบางตอนตอนเราเห็นมันบอกกันตรงนั้นน่ะดูไม่รู้ดูมีเปล่า
ไอไอซินบวยไก่ไอซินบวยไก่จะล่วงแล้วล่ะ
มีปลาไก่เหี้ยเหรอ
ไม่กูเห็นรถเขาเอ้ยรถเขาบวกกับบวกกับไอ้นี่อ่ะบวกกันอยู่แถวหน้าเราเราไปสกูเลยไปดูแล้วได้
โอ้ปากไม่ซินบวยไก่
เราไปดูได้อะขอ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 หนึ่งนาทีครึ่งออก
เหี้ย นี
เฮ้ยทำแอคทำทรง
่ เท่เกิน ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเถอะขอขอหนึ่งนาทีครึ่งนะเข้าใจไหมกล้อง
ขอหนึ่งนาทีครึ่งนะ
ได้ครับพี่
หมดละ
อุ้ย
ใครอะทำแอคทำทรงน่ะ
ไอ้เชี่ยฟินบอยไก่หมดเลย
ใครน่ะทำแอคทำทรงน่ะ
เออไปแอควัดกับเขาไอ้เหี้ยเขาเขาเอเปกไอ้เหี้ยเป็นแค่เป็นแค่
มีเดียมมีเดียม
พี จี ซี จะ
คุณหกเรือนะ
เลย
คุณหกเรือนะเฮียไหนยาว
ไม่เอาอยู่ควาย
เอ้ยเอาเอาพี่พี่ชายสุดที่รัก
นกเอาเออ
ไอ้ชี้ชี้
อืม เอาเจอ
เฮ้ย
ที่ไม้แล้ว
ปะ
เฮ้ย <laughs> โคตรตึง
โคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย
มึงกูไม่มีแต่มาสปอร์ตทำไมอ่ะ
เฮ้ย รีบเอา
เฮ้ย
ปะออกละ
อุ้ย
เอาเขาบอกให้ไปตอมองไปไหน
ก็ตอนเมื่อกี้กูอยู่ตอนมอ
มึนเหรอ ก็คือ นี่อย่าเล่นดิเล่นดี
เอ้าโอ้มันอย่างเงี้ย
ๆไม่ชี้ยึดตอมอไว้ก่อน
ที่ก็มาตรงนี้ได้ไหมเหรอ
หรือจะยึด ยึดสองสองอะยึดอย่างเงี้ยเหรอ
คนเดียวไหว
เฮ้ย
แล้วก็สามหนึ่ง
งั้นงั้นมึงขับกลับมานะมึงขับกลับมาละสามหนึ่งสามหนึ่ง
ก็กูเก็บโอโซนหมดอ่ะ
แค่สามหนึ่งสามหนึ่ง
กล้องกล้องมาจอดมาจอดก่อน
ไอ้กูเชิงไหวกูเชิงไหวกูเชิงไหว
มาเอาคุณหกก่อนเฮียกล้องนี่เนี่ย ไปละ
จะไม่ได้แต่เราที่คนเดียวเก็บโอโซนหมดอ่ะ
เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
อืม
สรุปเอาตมหรือเอาไหนเนี่ย
จำได้ดียัง เดี๋ยวเราเอาตอนมาสามคนไอชี้ให้มีคนแทงขับกลับมานะไม่มีใครไปช่วยนะ
ถ้าขับกลับกูกูเชิงไหวก็บอกอยู่
มันจะเล่นเหมือนเดิมกันปะวะ
กูขอสู้ตัวตายดีเป็นควายให้เขายิง อายาวเก่าเคยบอกมา
วงมันไม่วงมันไม่เป็นเหมือนเดิมไปแต่เราแค่ยึดไว้อะเข้าใจปะ
เข้าใจเรายึดไปก่อนไง
ก็คือเราวงแรกใช่ไหม
อืมวงสองเราค่อยว่ากันไป
ไอ้เจ้
โอเคถ้ารอวงแรก
ไอ้กินอะไร
ขออีกสักสองหลังแล้วกันไอ้เหี้ยของแม่ง
คือยังไงวงมันก็ลงละ คือยังไงวงมันก็ลงล่างอยู่แล้วเว้ยเกมนะ
ไม่มีปืนเคอเลยว่ะ
ยังไงก็ไม่มีทางเข้าตอมอ เฮ้ย
ไม่มีปืนเคอเลย
เฮ้ย
บ้านใครรถซิ่งไว้เนี่ย
เออแต่ยังยังไงวงมันต้องข้ามอยู่แล้วอ่ะวงมันกินฝั่งคุณเยอะกว่า เราเราเราจะไปเล่นกราฟปะล่ะหรือเราจะเราเราจะเล่นอย่างนี้ปะล่ะ
ไม่แน่ไม่แน่นะไม่รู้ว่า
รอบที่แล้วก็อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่คือที่เราเคยเล่นไงที่เราเคยเซตรุนอ่ะยังไม่ได้อ่ะก็เลยมาก่อนเนี่ยที่เราเคยเซตรุนไป
เอาไงอะ
ต้องตรงนั้นมันจอดจอดได้นะ
เออวะ
ตอนนี้ก็จอดตรงนี้ได้เลยเนี่ยน่ะเนี่ยน่ะมาร์คมาร์คนี้ก็ได้นะที่มึงจอดตอนแรกอะ
มึงจอดระหว่างช่องกลางอะไร
เอาไงหรือจะไปเล่นลูนถ้าเล่นลูนก็จะไปเลย
เอ้ยเราสามหนึ่งอะไรพี่วงสองค่อยค่อยว่ากัน
เอาไงเดี๋ยววะ
โอเค
พี่เล็กพาไปเอาไอ้นี่หน่อยรถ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 มอเตอร์ไซค์
ตอน ตรงไหน
เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ตอนส่องเหลือบอกเลยนะเฮียกล้อง
นี่เจ้ เยตากิมา อันนั้นกิน
แฟนโอตั้งแต่ตั้งแต่ติด จี ที เอ ก็คือไม่เติม PUBG แล้วถ้าชุดบอยไม่มาก็คือไม่เติมแล้ว ผมดูตอนมันกดไปร้านค้า
กล้องสร้างแก๊งดีกว่ากล้อง
เออ
ตอนมันกดไปร้านค้า
ไอ้เจ้
มึงมึงมีเกมยังมึงมีเกมยัง
ผมมีผมมีผมมี
มีแล้ว ตอนมันกดไปร้านค้า
เออเนี่ยแก๊งเราเลยเนี่ย
ตอนมันกดไปร้านค้า
ผมผมอยากเล่นนะพี่เล็กแต่แต่ผม
เฮ้ย
จำกูไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้เติมเลยเลย
แต่ มันไม่แหลกด้วยกูว่ามึงไหวอยู่แล้วคอมอะ
ไม่ไม่ไหวแล้วเอ้ยเล็กไหวอยู่เลยไหวอยู่ไหวอยู่แล้ว
สองไม่แหลก
คอมกูไม่อยากแล้วไอ้เหี้ยแรมกูเยอะ
มันคนคนมันเยอะไปมันเลยแหลกมันไม่ได้แหลก
แหลกนะจี ที เอ แหลกมากนะไฟเอ็มอ่ะ
มันไม่ได้แหลกเพราะเกมหรอกเว้ยมันแหลกเพราะไอ้นี่ไป
มันแหลกกว่าคนใช่
เออเพราะคนคล้ายๆวอร์ซีอะแหลกไม่ได้แหลกเพราะเกมแต่แหลกเพราะคน
เออซื้อคนแล้วคนก็ไม่อยากอ่ะ อืมไอ้นี่มีละ
เออไม่แหลกก็ดีแล้วไง
เขากระดูกมี แต่ผมก็เล่นเซิร์ฟพี่เบียร์โดฟีแต่ผมแต่ผมไม่ค่อยมีใจใครเพราะว่าผมแบบพี่อะพี่กดเขาว่าเกมมิ่งแค่ไม่ไม่ชอบผมเลยไม่ค่อยมีใจใครแต่ส่วนมาก ผมก็รู้พอพอรู้กฎแต่พอรู้กฎ
power supply นะ
โอ ซี ไอ ซี ที่อะไรรู้ เพราะ พี จี ก็พอรู้อยู่
มันต่างไงมาโอซีไอซี
จำไม่ได้ชื่อ
ไอ ซี ก็คือ in character ไงก็คือ อยู่ใน character อะ
เน้นแบบว่า อ๋อ
ส่วน โอ ซี ก็คือ out of character ก็คืออยู่นอก character อะ ก็คือ โอ ซี ก็คือชีวิตจริงอะ ในโลกจริงๆเราอะแต่
โอ้
ไอ ซี ก็คือโลกในเกมอะ
อ๋อ
เรามารับเลย
ก็คือกฎเขาห้ามเขาห้ามไอ้นี่ ห้ามห้ามห้าม โอ ซี
ชีวิตจริงกฎห้าม โอ ซี ก็คือห้ามนอก character อย่างเงี้ยนะ
เออก็คือที่อยู่ในเกมก็คือห้าม โอซี
ทุกคนไม่ได้รู้นะตรงนี้
ก็คือต้อง
เอา
ตรงนี้ตรงนี้พี่
ถ้าเราถ้าเราปั้น
โอ้โห
บทมาร์กหนึ่งโอ
character ในเกมเป็นไงก็คือต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
งั้นงั้นชี้เล็งหลังนี้ไว้
ให้ไปขับรถอะไรมันวะ มันอยู่นี่เหรอเนี่ยขับวนๆอย่างนี้เหรอตรงเนี้ย
ชี้เล็งหลังนี้ไว้
แต่ไม่
ฮะ
เออ
ต้องห่วงอ่ะก็คือถ้ากูไปก็นั่นแหละ
เราเตรียมเราเตรียมเอาหลังนี้เลยถ้าเกิดวงมันเหี้ยถ้าวงมันคาบอ่ะ
ผู้หญิงอะ โอซี
ถ้าถ้าเพราะรูนมันเราไม่อยากไปแบ่งแย่งกันไหม
แน่นอนกูบอกเลย
อืม
เราวงประกบ
ตอนนี้ตอนนี้มันอยู่มาร์กหนึ่งกล้อง
ก่อนอื่นเลยต้องไปถึงต้องดูต้องฟังอ่ะเสียงว่าน่าฟังอ่ะสองเลยคือ
เพราะมันขับเมื่อกี้มามาร์กหนึ่ง
ต้อง
หน้าตา
อ๋อ
ก็แต่กูไม่รู้ว่าโบสโบสเนี่ยเพราะว่าไม่รู้
ใครยิงอ่ะเอสเอ่ะ
ก็คนดิเล็กเอ้ย
กูนึกว่ามึงยิงไง
บอกว่าไม่ปืนเคาะอยู่
เล็กๆมีความเชื่อนี้ปะไอ้ที่คนบอกว่า
กูเห็นแล้วเห็นแล้ว
คนอะคนเลือกคบคนที่นิสัยอะไอ้พวกที่บอกเลือกคบคนที่นิสัยอะ
เออ
เชื่อไหม
มาดูกันในจี
เอ
ที เอ เลยแหละ
อ
กูไม่เชื่อไอ้กูว่าต้องดูหน้าตาก่อน
ก็ ก็ ในเกมไม่รู้อะแต่ชีวิตจริงมันอาจจะมีคนคิดอย่างนั้นก็ได้มั้งไม่รู้อะ
ชีวิตจริงมันมีแล้วเนี่ย
มันมีแต่ว่าส่วนน้อยไง สุดท้ายแล้วหน้าตาก็ต้องเป็นที่หนึ่งไอ้อะ แบบว่าจะผ่านเข้าไปแบบคบหาดูใจก็ต้องหน้าตาก่อนอะ
ก็ต้องหน้าตาก่อนอะ
จริง
ใช่
คือคนหน้าตาไม่ดีไม่มีสิทธิ์มีแฟนอะ
แต่ถ้า
มีมี
มันก็มีเว้ยบางคนอะบางคนที่แบบว่า
ทำไมมึงรู้ดีอย่างอะ
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องหน้าตาแต่แบบว่า
ใจแลกใจอ่ะไอ้ใจแลกใจ
แล้วไอชี้เคยมีแฟนปะเพราะชี้หน้าตาไม่ดี
ฮะ ไม่กูหลอกพ่อมีไอ้เสม
โอ้โห
เวลาดูผู้หญิงต้องดูที่หน้าตากันอย่างแรก เนี่ยแหละคือคติ
ทำไมเขาดูเวลาเขาดูทำไมเขาดูที่หน้าผากก่อนนะกับดูหลังหัวผมงงเลย
อะไรอะใคร
ดูทำไมถึงมีคนมาชอบดูหลังหัวไอชี้อะ
แล้วก็ก็เรียกก็อยู่บนที่เหรอ
หัวเกรียนป่ะของคนนั้นอะ
ไม่ใช่หัวไปขี้กาก
ใครเป็นพี่ก้องอ่ะไอ้เหี้ยเป็นมะเร็งไอ้เหี้ยหัวงอกหัวโล้นไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ย
คือ เย็นชี้
ก็มันก็ไปฉายแสงยังกล้อง
ไม่แล้วมึงอะใกล้ยัง ใกล้ทำยังคีโม
ก็คือถ้ารอบถ้ารอบเนี้ยได้
คีโมหัวกระบาลนะ
ถ้ารอบนี้ได้แชมป์นะบอกเลยมีดราม่าแน่นอน
ทำไมอ่ะ
<laughs> ใครนะใครได้แชมป์นะ
ฮะไม่ถ้ารอบนี้เราได้แชมป์มีดราม่าแน่นอนพอแค่นั้นแหละ
ทำไม
อ่ะ ปกติเวลาได้แชมป์พี่ตัดคลิปลง
ทำไมอะ
YouTube ไงเมื่อกี้แบบไปบอกหัวโล้นเป็นมะเร็งอะ
เออโอ้
ดราม่าอะไรวะ
อ่ะ
ไม่ผมด่ากับไอเชีย
ไม่มันมันเหมือนนี่ไง
ไม่หมายถึงว่า
ไม่รู้ว่ามันเหมือนบูลลี่อะไรเงี้ยไง
เออ
โอ้ยถ้ามัน
ก็ไอ
เออมึง
จะดราม่าไงมันดราม่าไปเลยก็ด่าด่าไม่ด่าใครด้วยอ่ะ
เมื่อกี้ไอชีมันบอกว่าผมทำ มันเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ไอชีมันบอกผมทำคีโมหรือยัง
เออ
แล้วทำยัง
ใช่มันด่ามันด่ากันเองไงแต่มันเหยียดคนเป็นมะเร็งไง
เออเข้าใจปะ วันนี้แม่ด่ากับมึงด้วยแต่เจ็บอ่ะ
ผมจะไม่เหยียดใครเลย ไม่แต่ชีคำว่าเจตนาที่ไม่เจตนาด่าที่ด่าที่กล่อง
อะไรเมื่อกี้ไอชีพูดเหรอไม่ไอเมื่อกี้ไอชีพูดว่าอะไรผมไม่ได้ฟัง มาพูดอะไร
ก็
เมื่อกี้มันไล่ผมไปทำคีโมไม่ใช่เหรอ
กล้อง ว่าเออ
ไม่
อะไรเอาเมื่อกี้มึงพูดอะไรต่อผมไม่ได้ไม่ได้ยินไม่หมด
ล้นอะไรอย่างแหละ
เหรอ กูได้ยินแค่ว่า
เออไม่รู้ก็ไม่สนได้ใครจะคิดก็คิดไปอ่ะเจตนาก็ไม่ได้ด่าใครละก็ด่าไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยไหนด่ากูก็ด่าคืน
แล้วมึงอะหายยัง
พ่อมึงหายัง ถ้าถ้ามันจะคิดว่าดราม่าก็คิดไปเลยเหี้ย
ใจเย็นก่อนชี้เดี๋ยวค่อยร้องไห้
ไม่ก็ก็ก็พูดความจริงอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวบอกพ่อมาในคุยกันในชั้นศาล
ไม่ก็ก็พูดความจริงอ่ะไอ้เหี้ยคือเรื่องปัญญาอ่อนไม่ใช่ดราม่าไม่ใช่จริงๆเนี่ย
เดี๋ยวแจ้งตำรวจ ใจเย็นใจเย็นก่อน ไปะมุฟเลย
เออ
อยากจะเรื่องเรื่องแค่นี้ยังมาดราม่าอ่ะสมเพชจริง
เอาเอาตรงนี้ก่อนไหม
เมืองไทยเมืองแห่งดราม่าไม่รู้เหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงจะร้องไห้ทำไม
กูด่ากูด่าไอ้นี่ไม่ผมผมนะผมด่าไอ้เหี้ยกล้องมันมันไปดักหัวใครวะจริงนะกูด่าไอ้เหี้ยกล้องไป
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ใจเย็นก่อนชี้
ดักหัวใครวะ
ใจเย็นก่อน
มึงก็ดูดราม่าแต่ละดราม่าเนี่ยมันก็มันก็คิดเหมือนมึงแหละไอ้เหี้ยแต่มันก็เอามาเป็นดราม่าไงคนไทยมันอย่างเงี้ยแหละ
จิเป็นไงบ้างกราฟกูอะ
ด่าพ่อเต็มเลยอ่ะ
อะไรมีคนเหรอ
ไม่กูบอกกูใส่ให้อยู่ตรงนี้มันบอกเสียงยิงปืนเต็มเลยเนี่ย
อ๋อกูนึกว่าสไลด์
โอ้ยเหี้ยกูโคตรเกลียดวงนี้เลยเย็ดมี่ไม่ไม่จบแถวนี้แน่เลยเนี่ย
โดนยิงยิงก็เล่นเต็มเลย แต่ตอนแรกตรงนี้ตอนแรกตรงนี้มีคนยิงเล่นกล้องตรงนี้ก็มีตรงนี้มีคนยิงอยู่นี่ก็มี
ไม่มีที่เล่นเลยไอ้เหี้ย
ถ้าไม่มีที่เราก็ต้องอันนี้ก่อนป่าวะ
กูจะอ้อมหรือกูจะอ้อมแทงกลางวงนั่นเลย
ไหนแทงตรงไหน
เออเราก็ต้องแทงแม่งเลยอะ
เออยอมแทงเนี่ยมึงยอมแทงกะเพราอ่ะคือแบบว่า
เนี่ยแถวเนี้ย ไม่ ไม่ตรงไหนดี
เออลองปะล่ะ
ว่าเฟี้ยวนะเว้ย
ว่าไหนดีกล้อง
กะเพรา
อ้อมไปอย่างเงี้ยนะ
กะเพราคือเฟี้ยวจัดเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ตรงไหนเออเออประมาณนั้นแหละไม่รู้ว่าอ้อมมาตีตรงไหนดีอะกะเพราหรือเมืองน้ำหรือตรงไหนดี
แทงแล้วไฟอ่ะไอ้เหี้ย ลองไฟดูอ่ะ
ไปดิปะ
ว่าไหนดีกล้อง
กะเพรานี่ดีกว่า
สุดท้ายไม่งั้นเราแม่งไม่มีที่เล่นไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่หรือว่าเราจะเอากะเพราเนี่ย
ไม่หรือไปที่เมืองน้ำ
แทงโกดังกะเพรานะก็ได้นะเว้ยตีง่ายนะ
เออขับเลยไปไงไป
โกดังเหรอ
เออขับขับกราฟผมอะ
ตึกเหลืองบ้านเหลืองมีนะสองหลังก็มี
อ่ะฮะ
ต้องใจเย็นนะอย่าโดนคนออปชั่น
หรือว่าหรือว่าเอางี้ถ้าถ้าหรือว่าเราจะวนแทงโกดังนี้ไอ้แทงตรงนี้แทงเข้าไปเดี๋ยว
แล้วแต่เอาเลยเจ้าไหนก็เอาเลย
เอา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  mark สองดีกว่า
โอเค
กะเพรากะเพราก่อนเราจะขับถึงกะเพราโดน mark สองกดก่อน เอาเอาแค่นี้พอ mark สอง แทงเลยนะแทงเลยนะไม่ต้องเขตมานะแทงเลย
เออเออเออ
อาจจะมีคน
แทงแทงบ้านสามชั้นบ้านไหนนะ
ชี้ห่างนะชะลอรอชี้หน่อยก็ได้นะ
อาจจะมีคนดัก
รออยู่รออยู่
เออชะลอรอหน่อยก็ได้นะชะลอรอชี้หน่อย
แทงบ้าน บ้านไหนก็บ้านสามชั้นเหรอ
อ่า
แทงพร้อมกัน
ระวังบ้านซ้ายนะบ้านบ้านของ
อ่า มีคนดักมาจากมีคนยิงมาจากไอ้นี่ เอาขวานี่นะ
โดนกูอีกไอ้เหี้ย
ไม่ได้ลดเลือดไม่ลดเยอะ
ขับขึ้นหน่อยขับขึ้นหน่อยรอแล้ว
เข้าหัวเม็ดเดียวก็ล่วงแล้วอะ
คิดว่ามันไม่แม่นคิดว่ามันไม่แม่น
เบอร์ดิวเข้าหัวเอเคเข้าหัวพี่เม็ดเดียวล่วงอะนะบอกเลย
มาแล้วก็มาแล้วสามสี่
แทงกันนะ
สามชั้นลงไหน
อ่ะมือแทงใครแทงสามชั้นอ่ะคนนึง
ไม่รู้
อ่ะ
ใคร
ทางสามชั้นไหน
แทงสาม
โอ
มาช้าสุด
ชั้นฮะมา
เคโอเคโอเคกูแทงกูแทงตายกล้องยามกล้อง
เฮ้ยไม่มีคนไม่มีคนร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บรถเลยเก็บรถเลย
งงเลย
สวย
มันก็ใครเป็นคนคิดอ่ะก็ใครเป็นคนคิดอ่ะแค่แหละไอ้เหี้ยแพ้หรอก
ดีดีดี
กูบอกเลยให้ให้มาตอนบอลเป็นไง
อย่าเพิ่งลงกันนะอย่าเพิ่งลงกันนะ
กูรู้อ่ะก็เจอกัน ได้ปืนเคาะแต่มาถึงได้ปืนเคาะได้อิ่มว่ะ
กูบอกเลยสวยจัดไอ้เหี้ย
เย็นเจ๊
ก็แค่อะไรไอ้เหี้ย
เย็นก่อนเจ๊
ก็แค่อะไรกล้องก็อะไร
ใจเย็นก่อน
เล่นสามชั้นฮะเล่นสามชั้นฮะ
ใจเย็นก่อนเจ๊
ก็แค่อะไรกล้อง
ตั้งสติก่อนสวิตช์
มันก็ก็แค่อะไรอ่ะก็ใครเป็นคนปาทีมก็แค่อะไรอ่ะ
ใจเย็นก่อนเจ๊
คิดไปแล้วคิดคำว่าเราตรงนี้ไม่มี
ใจเย็นก่อน
เฮ้ยเจอคูณไกลกว่าสามบอกไอ้เด้อไม่มีคูณอ่ะ
ใจเย็นก่อนชี้ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ใครปาแฟด
ปาเลตปาเลต กูโดนเลยกูโดนเลยบ้านกู
เอาเอาคูณหก
ปลาส้มปลาส้ม
ใจเย็นก่อนชี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยแหลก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 
เอ้า ไม่บ่นอีกเหรอ
เอามึงบอกค้างในนี้ของกูแหลกไง
วอลลูปตายนะวอลลูปไม่ครบ
ที่หน่วงว่ะ เออกูไม่บอกเลยหน่วงหน่วงขีดหน้ากล่องหน่วงอะ
ไม่ได้จับฟีดแล้วนะ เฮ้ยมีคนกำลังมาทิ่มเนี่ย
จริงเลย
ไหน
เออ
เพิ่งทิ่มเลยเพิ่งทิ่มเลยแต่มันมีคนไหมในกระเพรานั้นอะ ลงมาจากเขาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก๊อปลงไงแต่ถ้าที่ร้านคนละเวอร์ชัน
รัดได้รัดนะมากกว่า ตัดกันอยู่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีด้วย
มันซัดกันอยู่เลย
กิติภพฟีฟ่าชื่ออย่างนี้ ไอ้ฟ้าเหรอใครอะ ฟ้าเหรอ
ใครมีเกาะสองปะ
เพื่อนอ๋อเพื่อนใช้กล้องเพื่อนใช้กล้องไอ้โฟฟีฟ่าเพื่อนใช้กล้อง
เออเพื่อนในกล้อง
มีเกาะสองเหลือกันไหมใครเจอปะ
ข้างบนมาโอ้โห
มีเหี้ยอะไรอยู่ชั้นกล้องหนึ่งเลย
เห็นละเอ้ยมันเล็งเรา
ตรงไหน
ไปเช็คนะไปเช็ค ว้าย
โอ้โหสามเม็ดไม่น็อกไอ้เหี้ย
ดีต้นตีมันอะไรอะไรใช่
มันอาจจะเอาเรานะมันอยากเอาเรานะ
อ่า
อ่ะฮะ
พร้อมอยู่พร้อมอยู่พร้อมเสมอ
เอ ออะไร ปีนกับบอลลูปมาร์คแมนว่ะ
อ่าใช่ครับโอเค
ไปเพื่อนกล้องเหรอ
เป็นที่กล้องใช่ใช่
กูตบให้ที่อย่าเมินดิ พ่อมึงกับเพื่อนกูจะปะ
อืมยายทำไมเพื่อนมึงมึงยายทำไมเพื่อนมึงอ่ะ
ที่
<laughs>
ปาก
อย่า
ปากพลอยอ่ะ
เฮ้ยมีมีเพื่อนละอายไปเลยกูไงอ่ะ
เออเฮีย
ไม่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 กูยังไม่รู้จักกับมันเลยชี้อย่ามามึนดิ
เพื่อนกล้องจำได้
เคยเล่นกับมันแค่ครั้งเดียวอย่ามามึน
ไม่มันคือจำได้มันคือเพื่อนกันมึงไง
มันมันเป็น ไอ จี แอล ตัวไม่ค่อยชอบ
มึงไม่ด่าใครไหมอ่ะเขาเอฟซีกูไอ้สัตว์
คุยเลยอ่ะหลัง เป็นที่อะไรถูกปะล่ะ
ไม่เป็นไรด่าทำไมอ่ะ
มันเป็น ไอ จี แอล ไง
ไม่เป็นไรด่าทำไมอ่ะ
ต่างทับกัน
แต่เขาก็ตบกล้องเกียร์แตกหรอก
วอกกี้ตัวนัด
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บฟักกิ้งเจ็บ
ไม่โดนไม่โดน
โดนเหี้ยไอ้เกวนเหี้ยกล้องยิงโดนไม่ตึงกูยิงไม่ตึงโดนเฉย
โอ้ย
เบียนเก็บบอลลูนมาร์คสแมนหมดเลยว่ะ
ทำไม
เจ๊
เว้ย ย่า
โบป่าวะ
โปละไอ้เหี้ยชี้โปละ
จริง
สุดจัดไอ้เหี้ยสองเวทพอยอ่ะ
เปา
เอ
อ่าเพื่อน้ชี้โอเค
ย เหี้ยขนาดแหลกไอ้เหี้ยเอ้ย
เห็นปะชี้เห็นปะเขายอมรับแล้วเขาเป็นเพื่อนมึงอ่ะ
เอา
เขาไม่ใช่เพื่อนกูเขาเป็นเพื่อนมึง
ฮะ เพื่อนมึงพ่อมึงกูเยอะกว่ามันอีก
เมื่อกี้มันพิมพ์มาบอกว่าผมเพื่อนชี้
ก็พิมพ์อยู่ในช่องอยู่ดูอยู่ในช่องพี่เนี่ย
ผมเพื่อน ผมเพื่อนชี้ครับชี้ไหนหรออ๋อที่เป็นลูกตำรวจอะ
เออเพื่อนชี้
<laughs> เยอะกล้องแบบเฮียคือเรียกใช่ปะแค่โดดมาโดดมาโดดมาแล้วต้องโดนจีบพี่โดดมาไม่สองเลยแปะแปะแบบไอ้เฮีย
ไม่หยุด
สุดว่ะ
ไอ้ที่พูดพูดอีสานให้กูฟังดิมึงพูดแบบสำเนียงพี่เดียให้กูฟังหน่อย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยวิทย์มึงเอาหมวกมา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 
เพื่อนโทษเอา
มึงกูนับหนึ่งถึงสามกูซ้ำนะ
เอาเพื่อนมา โทษโทษมาเอามาเอาไอ้สี่มาเอาตบแล้วตบแล้วตรงนี้เลย
กูซ้ำนะ เอาหมวกมามึงเอาหมวกมายามมาด้วยเอายามมาด้วย
หน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลย มาเอาดิเหี้ยสี่มันแข้งกูมายิงกูอยู่มาเอาดิอีดาว
มึงเอาหมวกมา
กูตบมาแล้ว
ลุยดอก
ไม่ใช่กูยิงกำแพงกูมึงกูยิงกำแพงให้ใจมึงพี่กูเลย
เอาหมวกมามึงเอาหมวกมากูไม่ไม่สนใจมึงจะยิงอะไรมึงเอาหมวกมาเลย
ต้นไง อะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยมันมีรถมันมีรถคันเดียวกูยิงรถไม่ให้
มึงทิ้งหมวกมา
อะไรทิ้งแล้ว
พังนี่ว่ะ
เหี้ย
ว่าง
หยอกแล้วแม่งตายไอ้เหี้ยน่ะ
ไม่กัน
ตาย
หัวสั้นน่ะไอ้เหี้ย
ไม่รู้กี่จริงกำแพงเล็กกำแพงไม่ตกใจเมื่อกี้อ่ะวิ่งวิ่งมาใส่วิ่งมาใส่หัววิ่งมา
เออน่ะยิงกำแพงที่น่ะตรงนั้นอ่ะ
เออเหี้ยมันมันก็ฉลาดดีเหมือนกันนะ
ใส่ไง ก็เลย ไม่ก็เลยล็อกหัวไม่เลยไปล็อกหัวโทษโทษ
เออเฮ้ย
เดี๋ยวก็เลยตีขึ้นหัวใส่งงว่ะ
หน้าตบอ่ะไอ้เหี้ยน่ะ
งง
เอาล่ะ ดาวไป
เจ๊กเจ๊
เอ๊ะ
กายทุกเสียงเจ็บดู
อะไรกินจ๊ะ
ห้าขีห้าขีเจอ
อะไรกินจ๊ะ
นี่ใช่
นั่นเลย
นี่ใช่
นั่นเลย
โอเค
เอ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ที่เล็กมันสั่งเฉียบเกิน
ไม่ไม่ไม่ก็ใครใครเรียกวงอ่ะก็ก็จะ
เอ้ยไอชีน่าเป็นอะไร จี แอล
ก็จะถามถามว่าทีมทีมบ้านดีไหมทีมลองทีมกะเพรา
เออ
เออ
ไหมก็ก็แหละ
จริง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 
กูบอกให้อยาก เรียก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 บ้านอื่นดิกูเรียกบ้านนี้ ไม่ได้สามชั้นกับอย่างเงี้ยไป
ไว้ ครับ
จริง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  จริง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 
same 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 ดาวดาว same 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 ไก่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 
อ๋อ
เพื่อนกินไปไหน
ตรงไหนยิงอ่ะโกดังเหรอ
หลุมไว้เนี่ยไม่เป็นหลุมหลุมของหน้าไอ้น่ะ
หน้าโกดังอ่ะ
หน้ากะเพรา
อ่ามักเลยตรงนั้นเนี่ยเหรอ
เอ้ยโซนโซนดักลายรถลายรถโพอะเหมือนมีคนนะเว้ย
ไหนวะ
ข้างบนน่ะ
อ่าช่วยดูอยู่ ข้างบนแม่งยังกดหลังเราได้มันไม่ปลอดภัยมากอ่ะถ้าแบบเราออกไปนอกบ้านแล้ว
ปอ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 
ใจตกใจตกใจ ไม่แบนเด็ดใช่ป่ะผมไม่แบนเด็ดเลยวะ
สตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว
ไม่แบนเด็ดเลยพี่เล็ก
มาดิ มาเอา
ไม่มันขยับรถไปมานานแล้วไอเนี่ย
อยู่ในห้องนี้
นี่นี่กวนตีนนะ
ไอ้แม่งเออ เออไอ้เล็กได้มีน้ำให้ผมป่ะ
ไม่มีเลย แบ่งให้หนึ่งอันนะแค่นั้น
พี่ก็พี่ก็ไม่เก้าหมดเลย ไม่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 เดี๋ยวเขายิงเอาก็ได้
เฮ้ย
ไม่มีเกาะสองเลยว่ะก็มีเกาะสองให้ก็ป่ะ
ไม่มีอะไรใช่
กูก่อนหนึ่งเหมือนกันเลยเฮียตายง่ายใช่ไหม
จริงๆ
มึงน้ำบอกกัน เป็นเซก้าลองกองลองกองไม่ครบ ลองกองตายสองหมดแล้ว แอคชั่นเต็มที่
ลองเปิดลองเปิดเอา
มาก็เลยมาก็เลยอยากกูขอวัดสุดได้ไหมกูจะวัดสุดแล้วแล้วให้เปิดล็อกกูให้มาทีมใช่ปะ
เดี๋ยวไปยาวอ่อน
เอาก็เลยหนึ่งเล็กลองนะ
โอเค
ลองเลยพี่เล็กมันผูกหัวไว้นิดนึงอ่ะทำดูดิ
เจ๊
เล่นทีเอสไหนเล่น
จะดูแถวหน้าให้
ที เอส OW ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ซ้อมอยู่
ปอปอปอ
<laughs>
เล่นแต่โปไอ้เหี้ย
ไอ้ ตอนไอ้เล็กไอ้ตอน แปลกว่ะไม่ไหววะ คือไปห้าวเห็นไหมคือไปห้าวยิง อะไรแหลกที่ไป เย้นี่วิไอ้ไซมอนอะไรไม่ชุดเดียวปุ๊บอักรบน็อกเลยอ่ะ สุดเลยวะ เดี๋ยวตัดดีได้ก็ตัดไอ้ล็อกเลยโดนยิงไป
ต่อยางรถมันได้ปะวะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นมัน
เดี๋ยวตลาดจอดรถ
เฮ้ยโปโป
ดูรู้เลยโป
จริงๆ เออเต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 อ
เฮ้ย โป เฮ้ยมันพยายามจะเดินลงมาแล้วมันเดินลงมาแล้ว
เต็ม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 ดาวดาว
มันเดินลงมาต้นไม้แล้ว มันเดินลงมาต้นไม้แล้ว
มันต้องเข้ามันต้อง
มัน
เออ
เข้าหาเรา
ต้องเอามันต้องเอามันต้องเอาอยู่แล้ว โฟกัสเลยโฟกัสตรงมันเลยตอนเนี้ยมึงอย่าเพิ่งโฟกัสนี่ มามาบวก
เต็มเลยเต็ม
เดี๋ยวกูดู
กูอีกคนหนึ่งดิมามา
เลยป่ะไอ้ก็
ไปไปไปแล้ว
มาเล่นมาบวกกูอีกคนหนึ่งดิ
กูค้ำให้
มามาช่วยอยู่มาช่วยอยู่
ถ้าเกิดเจอมาที่มึงเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูค้ำให้เคป่ะไอ้เดี๋ยวกูชี้นะช่วยเคป่ะ
กลัวมันที่เป็นโฟร์อะเด็
ทิมเลย
ไปโฟร์มันหลวมนะ
ทิมเลยให้มันทิมเลย
หน้ามึงหลวมนะเว้ย
ทิมยากดิเรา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 ค้ำหน้าบ้านได้เราไม่
มันออกขวามันออกขวาไปแล้ว
เนี่ยมันออกขวามาเนี่ย
ค้ำไม่ได้ เราเราขวาไม่ได้วะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่บ้านบ้านหลัง
มาแล้วให้มันทิมเลยให้มันทิมเลยให้มันทิมเลย
ผมผมอาจจะยิงผมอาจจะยิงมันเจ็บก่อนมาขับรถอะมาขับไปเลยวะ
มันเป็นหมดแล้วป่ะใช่ป่ะ
หมุนแล้วหมุนแล้ว
ขี่อ้อมมันอ้อมว่ะ
เอาละ
ทิ้งเพื่อนไว้อะ
เฮีย
หมักที่หมักที่หมักที่แน่ ว่าละไอ้สัตว์
ต้องเล่นก่อนวะ
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ทิมตัวเดียว
ช่วยอยู่ช่วยดูอยู่
ตอนนี้ตอนนี้นี่
มาชนตัวเอง
เออเก่งมากมาชุบเลยไปชุบเลยพี่เล็ก
เฮ้ยมาชงกันเองมาชงกันเอง
เออรู้แล้ว
ชุบกัน
เก่งมากเก่งมาก
เด็กไปดูเพื่อน
รอบรอบรอบ
ด่ามาดิ
อ่าสวย
สวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอยู่อยู่มาเนี่ย
เฮีย เดี๋ยวตัวครับตัวครับตัวครับ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอเคสวย
บอกเลยชนชนว่าโดนเพื่อนด่าอ่ะชนกันช็อตเดียวเลย
เฮ้ยมันมันจะล้านเราเนี่ยเน็ตซ้ำได้ปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยผมผมซ้ำไปแล้วสองตัว
ล้านกูเนี่ยไอ้เหี้ยซาสแนปห้องตาย
ใช่เหรอ
เออล้านแล้วน่ะ
ชื่อตัวอะไรชื่อสแนปไม่ใช่ไม่ใช่เหรอพี่เล็กไม่ใช่เหรอ
สแนปเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนตัวพี่เล็ก
ไอ้สแนปนั่นแหละกูกูได้กูได้แอซิด
เอาสแนปแบบบิดเหรอ
เออเออเออ
เดี๋ยวมันมี ยูเนมไม่ตี
ได้กูได้แอซิดเนี่ยมาซ้ำกูแล้ว
เหรอเออเออเออ
ซ้ำไปแล้ว
เดี๋ยวจะสปาร์เกอร์
สปาร์เกอร์ตายดิ
เฮียช็อตก็เลยไม่ก็ช็อตเดียวช็อตเดียวพวกเพื่อนด่าอ่ะ
ใช่ปะ
เออ
ไอ้สปาร์เกอร์ขำนี่หว่าเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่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 เหลือค้ำละค้ำละค้ำตัวเดียวตัวท้าย
ใช่ใช่ใช่ ก็มองว่าโดนด่ากันน่ะ
เออ
คนนี้เรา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 เนี่ยเดียว
เออ
เดี๋ยวคอร์สอาชีพแหละ
เออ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 
ออกแล้วสปาร์เกอร์อะ
มาน่ะ
ยิงยางมาก่อนได้ปะ ยิงยางมาก่อนได้ปะ
อะไรนะ
ยิงยาง
เห็นไหม หน่อยดิ
ไม่โดนยาง
ยัง
ยิงได้ไหมโดนอยู่
เฮ้ยมาทิมหลุมมาทิมหลุมตัวเดียว
เน็ตได้ปะ
เนตอยู่เนตอยู่
ไม่ต้องเดินไปเอานะไม่ต้องเดินไปเอานะโดนที่อื่นกด เน็ตไปได้ ที่อื่นมา อย่าเดินไปเอานะที่อื่นมา
เอ้ยเราปล่อยเอาจริงเราปล่อยตัวไกลให้แม่งกดสปาร์เกอร์ก็ได้นะ
นี่นี่มันโดนเออมันโดน mark สี่มันโดน mark สี่มัน mark สี่
เออ
ไม่บนราคาบ้านนี้แต่ตัวหนึ่ง
ยิง เค้กโอเค้กโอ mark สี่อะ รอได้รอได้ยาวๆ
ไม่สมองมันเยอะไปไป
อ้าวแล้วอีกอ่ะ
ช่วงแรงไอ้เหี้ยไฟ
โป ทำได้ไงวะ
ไอ้นายปัดละโดนโดนโดนกูยิงไงไอ้บ้านเออะไรอ่ะ ตอนนี้โดนกูยิงไงอ่ะว่าน่ากำลังปัดวิ่งมาชุบ
สอนสมพงษ์สอนสมพงษ์อยู่ไลน์กูเว้ย
จริง
ให้นายกำลังปัดแต่โดนโดนกูยิงแล้ววิ่งมาชุบเพื่อนเนี่ย
เออใช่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  ใช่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 
โอ้ยเหลือตัวปัญหาตัวเดียวน่ะ
มันมันตรงไหนพี่เล็กตรงไหนมาดิ
ลายลายกูลายกูแล้วก็อยู่ที่เดิม mark สี่กูไอตัวเดียวนะตัวเดียวเจปาร์เกอร์ มาร์คสี่กันตัวเดียว ไอ้เหี้ยมันไม่สมใจอ่ะสองสามพงมันไม่ได้กดให้วะ โอ้สวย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 
เฮ้ยเราต้องไปเล่นหลุมก่อนมาวะหลุมใกล้ๆเรามีรถเยอะนะ
เอ้ยไม่ต้องรีบไม่ได้
อ่ะฮะรถเราเต็มรถเราเต็มระบบเลย
มารีบได้อยู่อะ
เฮ้ย บังเกอร์จะน็อก
เจ๊เจ๊เจ๊ เหี้ยมันกดผมมาไหนเฮ้ย
หลังกล้องอีวีเอ็นเพื่อน
เออรู้ละ
สปาร์เกอร์มันขึ้นมาได้นะเว้ยเราต้องไปเล่นหลุมมันนะให้พี่ค้ำให้ปะ
ได้นะ
วางผมครับเองผมครับเองจริงผมตึงว่ะ
ไม่พี่อยู่บนบ้านเว้ย
เออเออ
คือพี่กดหัวมันได้ไงถ้ามันโผล่อะ
จะปิดมันเหรอมันมันแบบ
ดูมุมได้ดิ ไม่ไม่เองแค่ไปทิมหลุมอะเราต้องปิดมันปะวะ มันตัวเดียวเองนะเว้ยเราเล่นหลุมมาแล้ว
เราค่อยไปไม่ได้เหรอวะ
เออเราค่อยไปก็ได้นะเว้ยพี่
บ้านมักหนึ่งกดได้ไหมเหรอ
มันไม่มันมันเหลือตัวเดียวเองนะ ตรงนู้นมันไม่กดให้เราอะ
ไม่คุ้มเราดิ
ไม่หมายถึงบ้านมักหนึ่งกดเราได้ถ้าเราไปอะ
มัน มันจะให้เราไอ้นี่ไงมันจะมันจะให้เราปิดมันจะมันจะมันจะให้สปาร์เกอร์ตัดเราไง
ยังไม่เห็นมันเลยวะ
ปีเอ็นมาสามตัว
ก็ก่อนที่มันจะตัดเราเราก็ตัดมันก่อนดิ
ไม่อยู่ตรงไหนอะ
แถวระเบิดมึงอ่ะ
ไม่รู้
เพราะใช่แบบกูว่ามีไม่เบื่อไอ้ไอ้ตัว มีสัตว์ส่วนกูเราจริงกูต้องเอาจริงส่วนกู
ไม่กูโดนเนตมากูกำลังเนตไปเลย
ไม่อยากครับ
เอ้าสวย
ตายแล้วสวย
อ้าว
หมดแล้ว
กูกำลังเนตไปเลยคุยเหอะ ดีนะเนตไม่หล่นตรงมือ
ฟังฟังฟังบีเอ็นเอาจริงครับฟังครับบีเอ็นเอาจริงนะเพื่อนมันเอาจริงแล้ว
เออ
เออเออเออ
มันส่วนหัวกูหายแล้วเนี่ย
เออบีเอ็นหัวแตกเมื่อกี้เขายิงไปแล้ว
มึง ใครก็ได้มองลายนี้หน่อยสองสมพงษ์อ่ะมันขับรถไปไหนจะเล่นไง
เอ้ยผมผมขอเก็บไอ้ออปชั่นนะพี่มินิมีแฟลตเหลือไอ้อะไรของแต่งเหลือปะอยากเก็บได้ปะ
เฮ้ยไม่หยุดเลยอะ
ของเขาเก็บของอะไรปะไม่ไหวจริงละ
เออ ทำโมเก็บดีๆนะ
เออเออ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
หลุมมาร์กกูมี
เล่นได้นะหลุมเนี้ยศพเยอะเลยพี่ทำบังเกอร์ไว้คันหนึ่งนะ
เฮ้ย
กูอยากได้ก่ออยากได้เดทด้วย
เออมาเก็บเลยมาเก็บเลย
เก็บนะ
เออกูบังเกอร์ไว้ให้แล้วกูทำบังเกอร์ไว้
มันมันผัดผัดผัด
ลองลองโดนยิงลองโดนยิง
ให้แล้ว
ผัดกันได้ไหมมาดิขึ้นมาดิไปไปไปหากล้องคนหนึ่งอ่ะ
ลองโดนยิงอะ ไปแป๊บเก็บเก็บเก็บได้อยู่ เก็บเนี่ยอยู่เก็บสโมกอยู่กำลังอิ่มกำลังอิ่มไอ้ตะวันสวยไอ้เจซีแปดละ
กลับหน่อยกลับหน่อยแลกหน่อย
เก็บเพื่อนแล้วคุณแปดแล้วสวยสวยอิ่มอิ่มอิ่ม
ไม่หยุด
เยี่ยมมารอบเดียวอิ่มเลยสัตว์สโมกกลับสโมกกลับเพื่อนสโมกกลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังอยู่เราอยู่ได้แล้วไม่ลำบากนะเว้ย แต่เราแค่ทำอะไรเยอะไม่ได้อะ
เฮ้ยมากูมากูยิงกัน
อืม
ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่า
สองพวกยิงกันตรงมากูเพื่อน มากูอีกปะ
เออ ผัดกันผัดกัน ไอ้ตรงแฟดนั่นน่ะเหรอ
รีบบอกพี่ต้องรีบบอกต้องรีบบอกเลยอะไรผมอ่ะ ยิงกันอยู่
ไปแล้วแล้ว หอมพงคิวเยอะแล้วนะ
สองโมงเคลียร์หมดสองโมงเคลียร์หมด
หอมลำโพงแล้วก็ตรงนี้
เหลือแค่สองลำโพง บี เอ็น แล้วก็เราปะวะ
แสดงว่าซ้ายนี้เราไม่มีแล้วดิ
บีเอ็นอ่ะบีเอ็นเหลือสามบีเอ็นเหลือสามสองโมงเหลือสี่ดิ
โอเค
ครบปะปะ ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าว่าผมรู้แค่ว่าบีเอ็นเหลือสามพี่เพราะผมยิงบีเอ็นไปหนึ่ง
โอเคถ้าถ้าเหลือสามก็อะไรสองลำโพงอาจจะสี่อ่ะ
บีเอ็นน่าจะสาม สองโมงเล่นสองโมงเล่นหลุมนี้อ่ะหลุมมาร์กหนึ่งผมอ่ะตอนนี้ที่ผมรู้อะ
หอมพงได้วงเยอะมากเลยนะตอนนี้
แล้วไม่เล่นประมาณนี้ดิ โอ้โห
เราต้องเอารถไปปะวะ
กลับมาครับตัวนึงอ่ะกลับตรงนี้ตัวนึง
อุ้ย
ตัวพุ่งกลับมาครับมาผมหมดเลยพี่
ตัด
พี่ขยับรถขึ้นไปคำเป็นเป็นบังเกอร์ได้นะกล้องเอาปะ
อ่า เย้ไม่ไม่ไม่ผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
ไม่เหมือนในนี้เล่นได้ปะวะ
สุดท้ายสุดท้ายต้องค้ำเพื่อไปตีซ้ายเปล่าวะหรือยังไงวะ
เนี่ยมาร์คเล่นได้เพื่อนมาร์คเล่นได้แต่ว่าแต่ว่ามันต้องรอซ้ายรอลองนี้ออกอ่ะถึงจะสไลด์กว่าสองมูดูค้ำต้องออกอ่ะ
ยิงตีนนั่นน่ะ
เข้าใจปะ
อ่า
เต็มรถแล้วนะ
เห็นรถเลย มันจะตีตรงไหน
มาร์คหนึ่งไม่รู้แต่มาร์คหนึ่งเล่นได้ที่กูบอกอ่ะแต่ว่ามึงต้องเคลียร์หลังมาร์คสี่อ่ะถ้าดูรู้ผิดนะเพราะว่ากูเคยเมจิกเล่นตรงนั้นอ่ะลองลองมาดูสองดิว่าเล่นได้ปะล่ะ
สิบกว่าวิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิด
กูออกคนท้ายอ่ะ
ดูให้ดูให้ มาสามนี่มันเล่นได้ปะเอารถชนต้นไม้อย่างเงี้ย
ไม่รู้แต่กูว่ามาร์คหนึ่งอ่ะได้
แต่บนไอ้เหี้ยนี่จะกดอะเด็
ไหน
เฮ้ยมันจ่อแล้วน่ะ
มันจอดรถใครอะรถกูเหรอ
จะตาเสียผมบอกว่า
ไอ้สอนพงษ์ไม่อยู่หลุมนี้ว่ะ
รถมึงอะกล้องจอดเปิดมุมอ่ะ เอ้า
เอาไปด้วยไปด้วยไปด้วย
จะเอาปะล่ะ
มึงมาคันนี้ดิ
เออ
ไปไปไอ้
เอาตรงไหนเนี่ยจะเอาตรงไหนเนี่ย คุยกันคุยกันจะเอาตรงไหน
พี่พี่พี่เอ้ยเอาเอาเลยพี่คำได้ตอนเนี้ย
ไม่จะเอาตรงไหน
จะตรงไหน
พี่โพส
แล้วแต่เลยน็อกแล้วสองพงษ์อ่ะ
เอาเลยต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วชนเนินชนเนินชนเนิน
โอเค รีบเลยรีบเลย
สมมติปิดสมมติปิด
ชนเนิน
เนินนี้ได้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 
เออ
หน้าเนินมีก็หน้า
นั่นแหละตรงนั้นแหละที่น็อกอ่ะ
โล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  ชิดเดินชิดเดิน
ถอยถอยถอย
ปั๊มยาปั๊มยาแบบปั๊มยาแบบ
ฟังกูนะมึงเล่นกันเลยสามคนเดี๋ยวกูดูหลังให้
ดูขวาคนนึงดูขวาคนนึงสวยสวย
ศพซ้ำเลยสัตว์รวยเลยอ่ะ
กูดูเองกูเองกูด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 ูเองเล่นไปเลยสามคนอ่ะ
โอเคโอเค มองตาสุดเพื่อนไม่มองตาสุดนะเพราะมันกัน
ไม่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 ละไอ้เหี้ยคนที่ด่ากูคือใคร
ใคร
ไอ้เหี้ยอันโนไอ้เหี้ยโอมไอ้สัตว์ ซ้ำศพเดิมไปกันชาร์จเลย
น็อกอีกตัวนึง
ที่เดินเลย
ไอ้เหี้ย ข้างหน้าข้างหน้า
เว้ยอะไรไอ้เหี้ย
มันบวกกับบี
มันยิงกัน
เอ็น นะมันบวกกับ บี เอ็น นะมันบวกกับ บี เอ็น นะ บี เอ็นน็อกสอง
เบียร์เหลือตัวเดียวเบียร์เหลือตัวเดียว
เป็นแล้วตัวเดียวสองพวกตัวเดียว
หนึ่ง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 สี่หนึ่งหนึ่งสี่
ได้ได้ได้ สองตัวเดียวเดียว
สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
เดินเดินมากูเลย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  ถ้ารู้ผิดนะ หลุด
โอ้ย
โอ้โหย
เว้ย
สุดยอดว่ะ
วัดยิงไหวชี้เดชโอ้โหย
ไอ้เหี้ยแป้ง
เหยียดแม่เอาจนได้